เพจชื่อดังอีเซียม จุดประเด็นร้อนอีกครั้ง หลังโพสต์ข้อความเกี่ยวกับการแต่งชุดคอสเพลย์โดยเฉพาะชุดนักเรียน พร้อมตั้งคำถามชวนสงสัยว่า ผู้ชายเกาหลีมองยังไง ถ้าผู้หญิงใส่ชุดคอสเพลย์เดินข้างนอก ในโพสต์ยังระบุท้าทายว่า มายืนยัน คนเกาหลีเขามอง taste การแต่งชุดคอสเพลย์แล้วไปเดินข้างนอกยังไง ลูกเพจคนไหนอยู่เกาหลีบ้าง แปลให้เพื่อนๆอ่านกันหน่อย ไม่เพียงเท่านั้นยังมีการเสริมใต้โพสต์ด้วยข้อความแรงๆว่า คอสเพลย์ชุดนักเรียน มันตื่นเต้น เร้าอารมณ์ feel เหมือนกำลังล่อเด็กนักเรียนที่ซิงซิงอ่ะ เขาถึงชอบใส่คอสเพลย์เวลาจะจุดๆกัน ส่วนที่ใส่เดินข้างนอก ส่วนใหญ่เด็กในร้าน เค ที วี ย่าน Walking Street ใส่กัน โพสต์ดังกล่าวกลายเป็นไวรัลทันที มีทั้งคอมเมนต์แปลภาษาเกาหลี และมุมมองจากแฟนเพจที่หลั่งไหลเข้ามาแบบถล่มทลาย บางคอมเมนต์ขำขัน บางคอมเมนต์ดราม่า จนกลายเป็นการถกเถียงเรื่องความเหมาะสมของชุดคอสเพลย์ หนึ่งในคอมเมนต์ยอดฮิตบอกว่า ใส่คอสเพลย์เด็กมัธยม แต่โหวงเหวงเหมือนอุโมงค์ข้ามแยกก็ไม่ไหวนะ หมายถึงตัวกูเองเด้อ อีกคอมเมนต์มองในมุมเหน็บแนม แล้วแกจะแรงเพื่อพร้อมสติกเกอร์หัวเราะ ส่วนคนที่ช่วยแปลข้อความจากเกาหลีอธิบายว่า แปลตรงๆคือ เสื้อผ้าลำลองสำหรับคุณแสดงว่าเขาใช้แค่ใส่เล่นซุมกันในบ้านค่ะแอด ขณะเดียวกันยังมีเสียงสะท้อนจากคนที่เคยใช้ชีวิตในเกาหลีว่า การใส่คอสเพลย์นักเรียนออกข้างนอก อาจถูกมองไม่เหมาะสม เพราะคนที่โน่นเข้าใจว่าเป็นชุดสำหรับเล่นในบ้าน ไม่ใช่เดินตามถนน แฟนคลับบางส่วนออกมาเตือนเพื่อนๆในเพจว่า อย่าไปดันประเด็นให้แรงขึ้น เพราะอาจทำให้บุคคลที่เกี่ยวข้องเสียหาย เรารักผู้ใหญ่บ้าน เราไม่อยากให้แสงนางนะ จริงๆ ไม่ต้องเอารูปหรือเรื่องของมันมาสร้างกระแส ให้มันดับไปเลย คอมเมนต์จำนวนมากระบุว่า ชุดนักเรียนในเกาหลีถูกมองว่าเป็นแฟนตาซีเชิงยั่วยวนสำหรับใช้ในห้องส่วนตัวมากกว่าการใส่ออกสาธารณะ โดยเฉพาะในวงการบันเทิงหรือสถานบันเทิงอย่าง เค ที วี ทำให้การใส่ชุดนี้ออกไปเดินเล่น อาจถูกตีความว่าไม่เหมาะสม ชาวเน็ตบางคนถึงกับทิ้งมุกขำปนแรงว่า ชายเกาหลีมากเด้อแต่งชุดนี้ก่อนนอนอะฮ่าฮ่าจากดราม่านี้ชี้ให้เห็นว่าชุดคอสเพลย์อาจถูกมองต่างออกไปตามวัฒนธรรม ในไทยบางคนมองว่าน่ารักและอิสระในการแต่งตัว แต่ในสายตาคนเกาหลี ชุดนักเรียนอาจโยงไปถึงเรื่องทางเพศทำให้การใส่ออกนอกบ้านดูไม่เหมาะสม ข้อคิดที่ชาวเน็ตทิ้งท้าย ถ้าจะแต่งเพื่อความสนุกหรือสร้างคอนเทนต์ ควรเลือกสถานที่เหมาะสม ควรเคารพมุมมองของแต่ละสังคม และระวังการตีความผิด ดราม่านี้อาจไม่ใหญ่โต แต่ทำให้เห็นความต่างของวัฒนธรรม และย้ำว่าแฟชั่นไม่ใช่เรื่องผิด แต่ต้องใส่ใจบริบทด้วย สุดท้ายนี้ เรื่องราวทั้งหมดเป็นเพียงหนึ่งมุมในโลกโซเชียล ที่แสดงให้เห็นว่าความคิดของคนเรามีหลากหลาย ไม่มีใครถูกหรือผิดไปเสียทั้งหมด สิ่งสำคัญคือการเคารพความคิดเห็นต่างอย่างมีสติ เพราะโลกออนไลน์ไม่ใช่สนามรบ แต่เป็นพื้นที่แลกเปลี่ยนมุมมองอย่างสร้างสรรค์ ขอบคุณแฟนคลับทุกคนที่ติดตามและให้กำลังใจเสมอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์มุมมองของคุณ เพื่อให้เรามีแรงทำคอนเทนต์ดีๆต่อไป แล้วเจอกันในประเด็นร้อนครั้งหน้า